วันนี้กินลาบเลือดพี่น้อง ลาบแบบลาบบักนาวพี่น้อง ลาบเนื้อบักนาว คึดอยากไหมจ้ะ บ่ได้กินมาเป็นปีแล้วบ่ ตั้งแต่กลับไทยจ้ะพี่น้อง เครื่องเคียงพี่น้องจ้ะ ผักมากมาย ลาบขมๆ ใส่ดีหลายๆ จ้ะ ไปจวดจาดฟาดบึ้มกันเลยจ้า สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกับ AJ พากินพาเลาะ channel อีกแล้วจ้า มื้อนี้สิพามากินพี่น้อง ลาบเลือดจ้ะ คือจะกินลาบพี่น้อง บ่ได้กินลาบโดนแล้วพี่น้องจ้า มาจ้ะ ไปแซ่บๆ นำกันเลยเนาะจ้ะ มีพริกหวานคือเก่าพี่น้อง บักเขือ บักลูกโดดพี่น้อง <laughs> บักแตงตกพี่น้องจ้า บักแตง ลูกโดด แล้วก็สะระแหน่ ผักชีลาวพี่น้องจ้า ใส่ดีขมๆ เลยพี่น้อง ไปกินกันจ้า มา กินน้ำกันเด้อ มาจ้ะ กินกันเลยพี่น้อง ข้าวเหนียวกล่องหนึ่งจ้ะ มา มาจ้า มา พี่น้อง กระเทียม หมูช่อง แซ่บจ้ะพี่น้อง บ่ได้กินโดน ต้องหยด ครับ <coughs> ลาบแบบว่า ลาบบักนาวไหมพี่น้อง หนูบ่ค่อยมัก กระเทียมหืนคัก โอ้ เผ็ดลูกโดดพี่น้อง เห็นบ่ คำใหญ่ๆ พี่น้องเห็นบ่ โอ้ย หวานพี่น้อง มักคักบักพริกหวานเนี่ย เห็ดหอมหัวแดง ห่อของขวัญพี่น้องคริสต์มาสพอดี ของขวัญให้พนักงานหมู่อยู่ร้าน แลกกันกับพี่ๆน้องๆ โอ้ย เผ็ดแฮง แต่ว่าเผ็ดปานใดหรอก แข็ง มันแก่ บักแรดิช ว้า พี่น้อง เผ็ดลูกโดด กินจักคำก่อนจ้ะ เป็นคนกินบ่หลายแต่ว่ากินดู๋พี่น้อง มื้อหนึ่งกินหลายเทื่อ เผ็ดพี่น้อง สู้บ่ไหวแล้ว คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้าเนาะ บ๊ายบายจ้า